ตอบคอมเมนต์ของคุณนิกกี้นะคะ ในเรื่องของการลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักมีหลายวิธีมากค่ะ วิธีที่คุณนิกกี้บอกนะคะ ดารันก็ทำอยู่ค่ะ แต่ดารันแค่เพิ่มเทคนิคในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ เท่านั้นเอง ดารันทำเหมือนคุณนิกกี้เลยค่ะ ข้อหนึ่งก็คือการทาน สาม มื้อ ไม่ใช่ว่าทำ ไอ เอฟ แล้วไม่ทานเลยนะคะ ช่วงที่เรา feeding ช่วงที่เราทานได้ แปด ชั่วโมงอะค่ะ เราสามารถทานได้ สาม มื้อเลยนะคะ ดารันทาน สาม มื้อเลยค่ะ เริ่มต้นก็คือจากตอน สิบโมงเช้าที่ดารันทานนะคะ จนถึง หกโมงเย็นเนี่ย สิบโมงเช้าทาน หนึ่ง มื้อละ แล้วพอประมาณบ่ายสองอีก หนึ่ง มื้อ และตอนก่อน หกโมงอาจจะสักประมาณ ห้าโมงเย็นอีก หนึ่ง มื้อเป็น สาม มื้อเลยค่ะ ส่วนข้อสองก็คือในส่วนของการลดไขมันทานไขมันนะคะ จริงๆการทานไขมันนะคะ ถ้าเราทานไขมันชั้นดีโอเค แต่ถ้าเราทานไขมันที่ไม่ดี ไขมันพวกคอเลสเตอรอล ไขมันจากเนื้อสัตว์ต่างๆ มันก็ไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราทานไขมันชั้นดีนะคะ แล้วก็ลดไขมันเลี่ยงไขมันอย่างที่คุณนิกกี้บอกเลยค่ะ ข้อสามก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายดีมากๆนะคะ การออกกำลังกายดารันช่วงแรกค่ะ เนื่องจากว่าน้ำหนักตัวเยอะมาก และการออกกำลังกายเราก็เลยยังไม่ได้ออกกำลังกายในช่วงแรก แต่ตอนนี้ดารันออกกำลังกายทุกวันเลยนะคะ เกือบทุกวัน แล้วก็เราก็จะทำการลดน้ำหนัก การทำ ไอ เอฟ intermittent fasting มีมานานแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งมาฮิตในเมืองไทยได้ประมาณแค่ปี สอง ปีนี้ ดารันก็ได้ศึกษาจากคุณหมอ ไม่ว่าจะเป็นหมอทีม หมอท็อปต่างๆ ที่ใน YouTube แล้วก็เอามาลองทำค่ะ แล้วก็ได้ผลก็เลยเอามาแชร์กับเพื่อนๆว่า ไอ เอฟ intermittent fasting คืออะไร แล้วก็ข้อดีของการทำ fasting เนี่ย ช่วงที่เราพักตั้งแต่หลัง หกโมงเย็นจนถึง สิบโมงเช้า ช่วงนั้นทำให้ร่างกายได้พัก หนึ่ง ร่างกายได้พัก สอง พอร่างกายไม่ได้รับแคลอรี่ เขาก็จะไปดึง เขาไม่ได้รับน้ำตาล เขาไม่ได้รับแคลอรี่ เขาก็จะไปดึงไขมันนะคะ ออกมาใช้ จากที่จะไปดึงคาร์โบไฮเดรต หรือว่าแป้งต่างๆ เขาก็จะไปดึงไขมันออกมาใช้ ทำให้เราลดน้ำหนักได้ ทำให้เราลดน้ำหนักได้เร็วค่ะ อันนี้คือข้อดีนะคะ ของการทำ ไอ เอฟ intermittent fasting ค่ะ